น้ำตกผาหลอน เป็นชื่อที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยว แต่กลับถูกกระซิบเล่าต่อกันในหมู่ชาวบ้านในอำเภอเล็กๆ ทางภาคเหนือจังหวัดหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและป่าดิบชื้นที่ร้านน้ำชาหน้าตลาด มีชายชราผิวกร้านแสงแดดชื่อ ตาอิน กำลังนั่งจิบชาอยู่ข้างเตาถ่าน เขาเงียบเฉยเมื่อคนอื่นพูดถึงเรื่องป่าผีสิงหรือภูตในถ้ำ แต่น้ำตกผาหอลออนอ เขาพูดขึ้นเอง ไอ้ที่มันน่ากลัวไม่ใช่เสียงผีหรอก แต่มันคือเสียงกระซิบที่ไม่มีเจ้าของ เสียงที่ฟังดูเหมือนขอให้ช่วย แต่สุดท้ายมันจะพาเราเข้าไปแล้วไม่ปล่อยกลับออกมา ผู้คนรอบร้านนิ่งเงียบ บางคนถอนหายใจบางคนลุกหนีในมุมนั้นเอง ออม ชายหนุ่มอายุประมาณ สามสิบ ปี นักถ่ายภาพสารคดีธรรมชาติกำลังนั่งฟังอยู่เขาเดินทางมาที่นี่เพื่อเก็บภาพธรรมชาติหายาก และพอได้ยินเรื่องน้ำตกแห่งนี้ เขากลับสนใจ แค่ตำนานพื้นบ้าน เขาคิดยิ่งลึกลับเท่าไรยิ่งดึงดูดคนดูได้มากขึ้นในคลิป เขาถามตาอินต่อ ทางไปน้ำตกอยู่ตรงไหนครับ ตาอินเงียบนานพอที่จะทำให้ออมรู้สึกแปลก ก่อนจะตอบเสียงเรียบ ถ้าคิดจะไปอย่าให้แสงสุดท้ายของวันตามไปด้วย จำไว้ห้ามเข้าเกินห้าโมงเย็น คำเตือนนั้นมาพร้อมสายตานิ่งแน่วที่ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่มันเหมือนเขากำลังนึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่เขาเคยเห็นมาแล้ว รุ่งเช้าวันถัดมาหมอกหนาแน่นปกคลุมถนนดินแดงที่ตัดผ่านป่าเข้าไปยังทิศตะวันตกของหมู่บ้าน ออมสะพายเป้กล้องเดินลัดเลาะตามแผนที่ที่เขาจดคร่าวๆจากคำบอกของตาอินเส้นทางไม่ได้มีป้ายชัดเจน มีเพียงทางเดินแคบๆที่เหมือนสัตว์ป่าลัดเลาะเป็นแนวไว้ พุ่มไม้สูงกือบอกเสียงนกเงียบผิดปกติแม้เป็นเวลาแปดโมงเช้าก็ยังรู้สึกเหมือนฟ้ายังไม่สว่างเต็มที่ สองข้างทางมีต้นไม้สูงใหญ่เหมือนกำแพงธรรมชาติบดบังท้องฟ้าเกือบหมดและเมื่อลึกเข้ามาเกือบสองกิโลเมตร เขาก็พบป้ายไม้เก่า ปักขวางอยู่กลางทาง ห้ามเข้าเกินเวลาห้าโมงเย็น ผู้ที่ไม่เชื่อจะไม่ได้กลับออกมา ตัวหนังสือบนป้ายซีดจาง บางส่วนลอกจนอ่านแทบไม่ออก แต่เส้นสีแดงสนิมคล้ายเลือดที่เปื้อนยังคงอยู่ชัดเจน บริเวณรอบป้ายมีเถาวัลย์พันแน่นเหมือนไม่ต้องการให้ใครผ่านเข้าไปออมถอนหายใจเบาๆยิ้มอย่างเยาะคำเตือนเขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพป้ายไว้เป็นช็อตแรกของคลิปใน YouTube ก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าถ้ากลัวทุกตำนานก็ไม่ได้อะไรกลับไปหรอกเขาเดินผ่านป้ายเข้าสู่ทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและเศษกิ่งไม้กรอบกรอบเสียงรองเท้าบดกับพื้นดินสะท้อนท่ามกลางความเงียบอย่างผิดธรรมชาติแล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างรอยเท้าขนาดเล็กดูเหมือนเป็นของเด็กเดินเข้าไปในทางเดียวกับเขาแต่ไม่มีรอยเท้ากลับออกมาออมย่อตัวลงมองใกล้ๆพยายามวัดขนาดและทิศทาง แต่จู่ๆเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากด้านหลังมาช้าไปแล้วเขาหันขวับทันทีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเขานิ่งหัวใจเต้นแรง จากนั้นจึงพยายามกลบความรู้สึกผิดปกติด้วยตรรกะเสียงลมพัดผ่านพุ่มไม้แค่นั้นแหละแต่บางอย่างในใจเขากลับเริ่มรู้สึกว่าเขาอาจเดินเข้ามาไกลเกินกว่าที่จะกลับออกไปง่ายๆออมเดินลึกเข้ามาในป่าเกือบหนึ่งชั่วโมงแม้ไม่มีใครไปด้วยแต่เขากลับรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองอยู่ตลอดทางต้นไม้สูงเรียงรายแน่นราวกับกำแพงดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำแทรกผ่านกิ่งไม้เพียงริ้วเล็กๆส่องลงบนใบไม้เปียกชื้นและแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นสู้เสียงน้ำตกเขารีบเดินตามเสียงนั้นไปจนในที่สุดม่านน้ำตกขนาดใหญ่ก็ปรากฏตรงหน้างดงามเกินจริงน้ำใสสะอาดกระทบโขดหินจนแตกกระเซ็นเป็นละอองรุ้ง ล้อมรอบด้วยไอหมอกบางๆราวกับฉากในฝัน แต่สิ่งที่สะกดเขาไว้ไม่ใช่แค่วิวที่ด้านหลังม่านน้ำตกเขาเห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนสงบนิ่งอยู่ในม่านน้ำราวกับหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของมันผมยาวคลุมหน้าชุดขาวบางเปียกแนบลำตัวแต่ไร้การเคลื่อนไหวออมหยิบกล้องขึ้นด้วยมือที่เริ่มสั่นคงเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นหรืออาจจะเป็นต้นไม้ก็ได้เขาพึมพำกับตัวเองพยายามหาเหตุผลขณะที่ยกกล้องขึ้นถ่ายทันใดนั้นกล้องก็สั่นเบาๆแชะชัตเตอร์กดเองโดยไม่แตะเขม้นมองจอภาพภาพที่ปรากฏคือเงาผู้หญิงลางๆยืนหันหน้าออกมาจากม่านน้ำมองตรงมาที่กล้องไม่มีใบหน้าไม่มีดวงตามีเพียงความมืดดำตรงกลางใบหน้าแชะกล้องถ่ายอีกภาพทั้งที่ออมยังไม่ได้ขยับนิ้วเขารีบลดกล้องลงมองขึ้นไปที่น้ำตกอีกครั้งเธอหายไปแล้วแต่เสียงยังคงอยู่เสียงน้ำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบของหลายร้อยคนซ้อนกันช่วยฉันด้วยฉันหนาวอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่หัวใจออมเริ่มเต้นแรงเขาก้าวถอยโดยไม่รู้ตัวริมฝีปากแห้งผากทันใดนั้นแสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็หายไปหลังยอดไม้ราวกับประตูของโลกอีกใบถูกเปิดออกและเขากำลังก้าวเข้าสู่มันโดยไม่รู้ตัว แชะเสียงชัตเตอร์ดังอีกครั้งออมรีบหันกลับไปมองหน้าจอกล้องในมือภาพที่เพิ่งถ่ายไม่มีใครอยู่ในเฟรมแล้วมีเพียงม่านน้ำตกที่ดูหม่นลงและละอองน้ำที่พร่ามัวเหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังมือของเขาไม่ได้กดชัตเตอร์เขาลองปิดเครื่องกล้องยังคงทำงานแสงไฟเล็กๆตรงปุ่มถ่ายกระพริบถี่ขึ้นพร้อมกับหน้าจอแสดงภาพใหม่ภาพมุมกว้างที่จับได้ถึงเงาสีดำคล้ายผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่ตรงด้านหลังเขาเองออมสะดุ้งหันขวับไปด้านหลัง ไม่มีใครแต่กลิ่นน้ำชื้นๆกับกลิ่นสนิมเลือดบางๆลอยเข้าจมูกแบบไม่มีที่มาเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงสะกิดบางอย่างที่ต้นคอเหมือนลมหายใจอุ่นๆเป่ารินเบาๆอย่าหันมาเสียงแผ่วในหัวดังชัดจนเขาแทบล้มลงมือสั่นกล้องหล่นกระแทกพื้นตอนที่เขาก้มลงเก็บกล้องก็กดภาพอัตโนมัติอีกภาพแชะหน้าจอปรากฏภาพพื้นป่าแต่ที่น่าขนลุกคือภาพเงาเท้าหญิงสาวคู่หนึ่งยืนอยู่ข้างหัวของเขาในมุมที่เขากำลังก้มอยู่พอดีออมหายใจไม่ทั่วท้องเขาตะโกนออกไป ใครอยู่ที่นั่นเสียงสะท้อนกลับมามีเพียงเสียงน้ำตกที่กลายเป็นเสียงแตกพร่าราวกับเครื่องเสียงพังและเสียงเหมือนฝีเท้าเปียกๆเดินเข้ามาใกล้ช้าๆหนักแน่นกล้องยังถ่ายต่อไปเองทีละภาพภาพที่ถูกบันทึกไว้ทุกภาพดูเหมือนจะนำไปสู่บางสิ่งบางสิ่งที่เขาเริ่มควบคุมไม่ได้เขารีบคว้ากล้องขึ้นวิ่งหนีออกจากลานน้ำตกแต่ไม่ว่าเขาจะหันไปทางไหนทางเดิมที่เข้ามากลับหายไปเหลือแต่แนวไม้ซ้อนทับกันแน่นราวกับทางนี้ไม่เคยมีอยู่เลยท่ามกลางหมอกและเสียงน้ำเขาเริ่มรู้แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับธรรมดาเขาเข้าใกล้บางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรสัมผัสเข้าแล้วจริงๆออมวิ่งฝ่าหมอกโดยไม่รู้ทิศกล้องในมือยังสั่นราวกับมันมีชีวิตและกำลังบังคับทิศทางของเขาเองเสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบาเริ่มกลายเป็นเสียงตะโกนซ้อนกันนับสิบนับร้อยคำช่วยด้วยกลับมาหาเราคุณก็เหมือนเราใบไม้ที่รองเท้าเหยียบแตกดังเหมือนระเบิดในหูเสียงน้ำตกที่ควรอยู่เบื้องหลังกลับดังจากทุกทิศทางเขาหอบหายใจหน้าซีดเผือดรู้ตัวว่าใกล้จุดขาดสติทันใดนั้นแผ่นดินสั่นไหวเบาๆพื้นบริเวณหน้าผาริมลำธารเริ่มแตกร้าวดินทรุดลงต่อหน้าไม่ไม่ไม่เขาพยายามกระโดดถอยหลังแต่สายไปพื้นดินยุบตัวลงอย่างแรงออมพลัดตกลงไปในแอ่งน้ำดำสนิทเบื้องล่าง เสียงสาดน้ำกระแทกผาดังสนั่นก้องในหัวความหนาวเย็นแทรกเข้าสู่ทุกอนูของร่างเขาดิ้นพยายามว่ายกลับขึ้นแต่ขยับไม่ได้เหมือนมีมือจำนวนมากดึงรั้งขาทั้งสองไว้เขาเบิกตากว้างลืมตาในน้ำและนั่นเองที่เขาเห็นเธอหญิงสาวในชุดขาวผมยาวเปียกแนบใบหน้าร่างของเธอลอยนิ่งอยู่เบื้องหน้าเขาตาเธอไม่มีในไม่มีลูกตามีเพียงช่องว่างดำสนิทริมฝีปากยิ้มช้าๆแปลกประหลาดยิ้มที่ทั้งโหยหาและอาฆาตเธอเอื้อมมือมาจับหน้าของเขาเบาๆน้ำรอบตัวเริ่มกลายเป็นสีดำข้นกล้องในมือออมยังคงทำงานกดถ่ายภาพอย่างช้าๆแชะแชะแชะเสียงในหัวของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆอยู่ด้วยกันเถอะไม่มีใครทิ้งเธอที่นี่ฉันรอเธอมานานแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงความเงียบเข้ามาแทนที่ ไม่มีเสียงน้ำตกไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีแม้แต่เสียงในหัวมีเพียงเงาและความมืดที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดจบ ออมลืมตาขึ้นอีกครั้งแต่ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไรร่างเขานอนอยู่บนพื้นหินชื้นชื้นรอบตัวคือแอ่งน้ำตื้นในถ้ำเปิดโล่งแสงสีขาวนวลนวลสาดลงจากเบื้องบนแม้ไม่มีแสงอาทิตย์ที่นี่เงียบเงียบเกินไปไม่มีเสียงน้ำตกไม่มีเสียงนกหรือแมลงไม่มีแม้แต่เสียงของตัวเองออมลุกขึ้นอย่างงุนงงกล้องยังอยู่ในมือหน้าจอเปิดค้างไว้แบตยังไม่หมดเขาพยายามพูดอะไรสักอย่างไม่มีเสียงเปล่งออกจากปากเลยนี่มันที่ไหนริมแอ่งน้ำเบื้องหน้า เขาเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านไปอย่างช้าๆเขารีบตามออกจากถ้ำและพบว่าข้างนอกคือป่าที่คุ้นเคยแต่เงียบกว่าที่เคยเป็นราวกับภาพจำที่ถูกร่างใหม่ขึ้นด้วยมือที่ไม่รู้จักฟ้าไม่มีดวงอาทิตย์มีแต่แสงขาวหม่นปกคลุมทั้งผืนลมไม่พัดใบไม้ไม่ไหวอุณหภูมิเย็นแปลกแยกเหมือนอากาศในห้องเก็บศพ ระหว่างเดินต่อเขาเห็นคนกลุ่มหนึ่งแต่ละคนยืนนิ่งอยู่ตามจุดต่างๆในป่าบ้างยืนพิงต้นไม้บ้างนั่งกอดเขาบ้างจ้องมองเขาไม่กระพริบใบหน้าทุกคนซีดเผือดและไม่มีดวงตาบางคนเหมือนคุ้นหน้าเหมือนคนในข่าวที่เคยหายไปแถบนี้ออมพยายามพูดไม่มีเสียง เขายกกล้องขึ้นถ่ายรูปแชะภาพที่ได้ไม่มีอะไรไม่มีคนไม่มีป่ามีเพียงพื้นเปล่าโล่งกับหมอกสีขาวนี่เราอยู่ที่ไหนกันแน่เขาเริ่มเข้าใจแล้วที่นี่อาจไม่ใช่อีกฝั่งของป่าแต่คืออีกฝั่งของโลกโลกที่ถูกดูดกลืนเข้ามาผ่านเสียงกระซิบของน้ำตกโลกที่ไม่มีเสียง ไม่มีเวลาไม่มีทางออกและเขาก็อาจจะเป็นคนต่อไปที่จะถูกลืมจากโลกเดิม ออมเดินอย่างไร้ทิศในโลกที่ไร้เสียงนั้นหมอกสีขาวเริ่มหนาขึ้นจนมองเห็นแค่ไม่กี่เมตรข้างหน้าเขาหวังจะหาทางกลับแต่ทุกทิศทางกลับคล้ายกันไปหมดเหมือนถูกวนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออกในที่สุดเขาก็มาหยุดอยู่ที่แอ่งน้ำตื้นใสเบื้องหน้า ใสจนสามารถมองเห็นก้อนกรวดด้านล่างเขาก้มลงดูเงาสะท้อนของตนเองแต่แล้วเขาขมวดคิ้วเงาในน้ำไม่เหมือนตัวเขาชายในเงามีผิวซีดซีดเกินจริงแววตาว่างเปล่าไม่มีประกายริมฝีปากนั้นขยับเป็นคำพูดที่เขาไม่ได้พูดอยู่ที่นี่คือทางเลือกเดียวที่เหลือเขากระพริบตารีบถอยหลังหยิบกล้องขึ้นเพื่อบันทึกภาพน้ำแต่ภาพที่ปรากฏในกล้องคือหญิงสาวชุดขาวยืนเคียงข้างตัวเขาเองที่กำลังก้มมองน้ำเธอแตะไหล่เขาอย่างแผ่วเบารอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าเปียกน้ำเขารีบหันไปข้างๆไม่มีใครแต่ความรู้สึกเย็นเยียบตรงบ่ายังอยู่ จากนั้นกล้องเริ่มเล่นวิดีโอเองเป็นวิดีโอที่เขาไม่เคยถ่ายในภาพคือตัวเขายืนอยู่หน้าม่านน้ำตกท่ามกลางหมอกกล้องค่อยๆซูมเข้าใกล้ๆๆแล้วภาพก็หยุดที่ดวงตาของเขาดวงตาที่ว่างเปล่าและไม่มีลูกตาอีกต่อไปเสียงในหัวกลับมาครั้งนี้ไม่กระซิบแต่ดังก้องคนที่เห็นเงาตนเองในน้ำนี้จะถูกแทนที่คนเก่าจะหายไปคนใหม่จะอยู่แทนออมยืนนิ่งกล้องในมือสั่นแล้วเขาก็เริ่มไม่แน่ใจตัวเขาที่ยืนอยู่ตอนนี้คือออมคนเดิมจริงหรือไม่ ออมนั่งพิงโขดหินรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ใช่เพราะร่างกายแต่เพราะความคิดในหัวที่เริ่มแยกไม่ออกว่าเสียงไหนเป็นของตัวเองเสียงไหนเป็นของใครภาพที่เขาเห็นในกล้องยังฉายวนซ้ำใบหน้าของเขาเองที่ไร้ดวงตาหญิงชุดขาวที่โผล่ในเฟรมโดยไม่มีเสียง ไม่มีคำเตือนและเสียงหนึ่งที่ตอนนี้ดังขึ้นเรื่อยๆเธอเห็นเราชัดเจนแล้วถึงเวลาที่เธอต้องเลือกกล้องในมือสั่นอีกครั้งออมตัดสินใจกดเข้าไปดู ไฟล์เสียงที่กล้องเคยบันทึกไว้หนึ่งในคลิปบันทึกเสียงจากวันที่เขายังอยู่หมู่บ้านเขากดเล่นในเสียงมีเสียงพูดของเขาเองที่กำลังเล่าเรื่องตำนานน้ำตก แต่หลังจากนั้นมีเสียงแทรกเสียงหญิงสาวกระซิบใกล้ไมค์ว่าเธอเหมือนฉันแล้วเสียงกรีดร้องดังแทรกจนสัญญาณเสียงแตกเสียงที่ไม่ใช่ของออมเสียงที่เหมือนใครบางคนกำลังถูกจมน้ำเขาปิดเครื่องทันทีหัวใจเต้นแรงเรากำลังจะถูกกลืนไปโดยบางอย่างที่ไม่มีชื่อเขาเริ่มสำนึกแล้วว่าความดื้อรั้นในการพิสูจน์ว่าไม่มีผีมันพาเขาเข้ามาในโลกที่ไม่มีเหตุผลและไม่มีทางออกเขาลุกขึ้นวิ่งกลับไปยังเส้นทางที่คิดว่าเป็นจุดที่เขาตกลงมาแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ไม่มีทางไม่มีหน้าผาไม่มีน้ำตกมีเพียงป่าโล่งกับหมอกสีเทาและกลิ่นเลือดจางๆเหมือนที่นี่กำลังจัดฉากใหม่เพื่อกักเขาไว้ให้ลึกลงไปอีกและทันใดนั้นเองเสียงกระซิบทั้งหมดหยุดลงในพริบตาเขาได้ยินเพียงเสียงเดียวเสียงของตนเองพูดคำหนึ่งคำเดียวช่วยฉันและเขาไม่รู้ว่าคำขอร้องนี้เป็นของตัวเขาหรือของใครที่ถูกลืมไปก่อนหน้า ฟ้าหม่นจัดจนดูเหมือนพลบค่ำออมหายใจแรงขาเปื้อนโคลนเสื้อฉีกขาดเล็กน้อยตามทางที่วิ่งกลับและจู่ๆแสงแดดก็ส่องลงมาจากฟากฟ้าเหมือนม่านที่ปิดทับโลกแปลกประหลาดเมื่อครู่ค่อยๆเลื่อนเปิดออกเสียงนกดังขึ้นอีกครั้ง เสียงแมลงกลับมาออมมองรอบตัวเขากลับมาอยู่หน้าป้ายน้ำตกเขาทรุดตัวลงกับพื้นหญ้าเหมือนรอดจากฝันร้ายมือยังกำกล้องแน่นเขารีบกดเปิดเครื่องเพื่อดูภาพทั้งหมดอีกครั้งกล้องยังมีไฟยังเปิดได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ภาพทั้งหมดหายไปเหลือเพียงภาพสุดท้ายภาพป้ายน้ำตกที่เขาถ่ายไว้ตอนเข้ามาเขาค่อยๆเดินกลับเข้าหมู่บ้านแปลกหมู่บ้านดูเหมือนเดิม แต่ผู้คนที่นั่นไม่มีใครจำเขาได้ไม่มีใครจำได้ว่าเคยเห็นเขาเมื่อวานแม้แต่เจ้าของบ้านพักที่เขานอนก็บอกว่าที่นี่ไม่ได้รับแขกมาเกือบเดือนแล้วเขาเปิดมือถือเพื่อเช็คเวลาวันที่แสดงบนหน้าจอคือหนึ่งเดือนหลังจากวันที่เขาหายไปเขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่างเขาเดินกลับไปหาตาอินชายแก่คนเดียวที่อาจรู้เรื่องนี้แต่ที่ร้านน้ำชาชาวบ้านบอกว่าตาอินเสียชีวิตไปตั้งแต่สองปีก่อนเขานิ่งเหงื่อซึมเย็นกลางแผ่นหลังกล้องในมือยังคงเปิดอยู่เขากดเข้าโหมดดูภาพอีกครั้งทันใดนั้นกล้องก็แสดงไฟล์วิดีโอใหม่ที่ไม่เคยมีเขกดเปิดในวิดีโอคือชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงม่านน้ำตกมองกล้องใบหน้าเขาคือออมแต่ในตาของชายคนนั้นว่างเปล่าเหมือนโพรงลึกและเสียงที่ดังในคลิปคือเสียงผู้หญิงกระซิบเขากลับมาแล้ว คืนนั้นออมไม่อาจข่มตาหลับเขาเช่าห้องพักเล็กๆชานหมู่บ้านจากหญิงชราที่ไม่พูดอะไรมากกล้องยังอยู่กับเขาวางไว้บนโต๊ะหัวเตียงปิดเครื่องแล้วแต่ตอนตีสามมันเปิดเองเสียงติ๊กจากปุ่มเปิดดังก้องในความเงียบหน้าจอขึ้นวิดีโอใหม่โดยอัตโนมัติไม่มีชื่อไฟล์ไม่มีเวลาไม่มีข้อมูลบันทึกภาพที่แสดงคือเขาเองนอนอยู่บนเตียงในมุมเดียวกับที่เขานอนตอนนี้มุมของใครบางคนที่ยืนอยู่ปลายเตียงเขาหันขวับไปไม่มีใครแต่กล้องยังเล่นต่อในวิดีโอเงาหญิงสาวชุดขาวปรากฏช้าๆจากเงาด้านหลังห้องเธอยืนมองเขานอนอยู่นิ่งๆก่อนจะก้มลงกระซิบข้างหูคืนแรกยังพอให้อภัยออมลุกขึ้นทันทีปิดกล้องถอดแบตออกโยนไว้ในลิ้นชัก แต่ก่อนที่จะหลับลงอีกครั้งเสียงกระซิบจากในลิ้นชักดังขึ้นเบาๆพรุ่งนี้เราจะถ่ายเธอแทนวันต่อมามีคนในหมู่บ้านพบกล้องวางอยู่หน้าป้ายน้ำตกในกล้องมีเพียงไฟล์เดียวภาพหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากล้องด้านหลังเธอมีชายหนุ่มไร้ดวงตายืนอยู่ในม่านน้ำตกคนในหมู่บ้านบอกว่าเธอคือ นักท่องเที่ยวรายใหม่ที่เพิ่งหายตัวไปเมื่อวานนี้และเสียงสุดท้ายในคลิปวิดีโอที่ดังแทรกในความเงียบคือเสียงของผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงสั่นใครบางคนกำลังถ่ายฉันอยู่